เจ็ดเดือนกับการขึ้นบริหารประเทศของรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วเกือบครบทุกพรรคประชาชนที่ผิดหวังกับการจัดตั้งรัฐบาล ยังหวังว่าปัญหาเศรษฐกิจปากท้องจะดีขึ้น เชื่อว่ารัฐบาลเพื่อไทยที่พิสูจน์ฝีมือมาแล้วในอดีต จะนำพาประเทศไทยไปข้างหน้าแก้ปัญหาของประชาชนที่หมักหมมมากว่า สิบ ปีได้ แต่วันนี้ดิจิทัลวอลเล็ตยังไม่มา ค่าแรงขึ้นเป็นหย่อมๆค่าไฟแพงขึ้นเรื่อยๆ ลูกหลานยังต้องไปเกณฑ์ทหาร นักโทษคดีการเมืองยังติดคุก และบางคนได้กลับบ้านรัฐบาลนี้กำลังทำเพื่อใครเพื่อประชาชนหรือเพื่อคนบางคนรัฐบาลที่จัดตั้งมาโดยฝืนความต้องการของประชาชน จะรับใช้ประชาชนหรือรับใช้คนที่มีอำนาจ รัฐบาลเพื่อใคร ทำไมในหัวใจไม่ใช่ประชาชน